สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ตัดไม้ใกล้จะหมดแปลงแล้วครับผม ต่อจากคลิปที่แล้ว เป็นแปลงเจ็ดไร่ ผมประเมินน้ำหนักไว้ประมาณสองร้อยตันวันก่อน วันนี้ ไม้เก็บล้มแดงใกล้จะหมดแล้วครับผม เหลือไม้ ประมาณสามสี่ล้ม ทำช้ากับตอนนี้ ตอนล้มไม้แล้วฝนตกพายุเข้า ตัดไม้ก็ล้มไม้ก็ต้องได้ตอนครับผม ตอนต้องคีบขึ้นรถไถ คีบขึ้นรถไถตอน ทำให้การทำงานล่าช้าครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปครับผม ประเมินไว้สองร้อยตัน ว่าใกล้เคียงหรือว่ายังไงครับผม ประเมินไม้ท่อนไว้สองร้อยตันไม้เจ็ดไร่ เก็บไม้ลงแดงแล้วครับผมใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ตัดยัง ไม่ได้กองยังไม่ได้คีบนะครับผม ฝั่งนู้นตอนกับรถไถ เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆครับ ครับผมนี่ก็ขั้นตอน การตอนไม้ออกจากแปลงครับผม พอดีเรามีรถคีบอยู่คันเดียว คีบขึ้นรถไถเสร็จก็ต้องเดินตามท้ายรถไถครับผม ไปคีบขึ้นหกล้อข้างนอก ทำงานสองครั้งช้าหน่อยครับผม ทำไม่ทันไม้แห้ง ใบเหลืองใบหล่นหมดแล้ว ล้มทีเดียวเจ็ดไร่ ช้ากับไม้ถูกตอนครับผม ล้มไม้แล้วพายุเข้า คีบไม้เสร็จก็ต้องเดินครับผมเดินตามรถไถไปคีบหกล้อข้างนอก นี่ไม้ใกล้จะหมดแปลงแล้วครับ คลิปนี้ก็จะมา สรุป ไม้ที่ประเมินซื้อ หน้าแปลงวันก่อนผม ประเมินไว้สองร้อยตัน จบ ทั้งในหน้าทั้งอะไรสองแสนห้าหมื่นบาท กวาดเผาไว้เขาเรียบร้อย ไม้ใกล้จะหมดแล้วครับ ประเมินเฉพาะไม้ท่อนครับผมวันก่อนสองร้อยห้าสิบตัน นี่ก็เป็น ขั้นตอนการตอนไม้ออกจากแปลงครับผมตอนกับรถไถ ลากสาลี่ครับผมเรือลากพ่วง เที่ยวหนึ่งก็สี่ตันกว่าห้าตันครับเที่ยวตอนแบบนี้ สองเที่ยวก็รถหกล้อ ไม้ท่อนน้ำหนักจะดีครับผมแต่น้ำหนักจะเยอะกว่าไม้ฟืน ทำลำบากครับผม ไม้เริ่มแห้งก็ น้ำหนักก็จะเริ่มเบาด้วย บางที ไม้ที่เราตีไว้ก็อาจจะเพี้ยนครับผมอาจจะไม่ตรงเป้าก็ได้ เพราะว่าไม้มันแห้งใบ เหลืองหมดแล้ว ตัดแล้วต้องได้ตอน ไม้เจ็ดไร่ล้มทีเดียวด้วยครับผม รถตอนก็รถคีบก็ต้อง เดินตามรถตอนเพื่อ ไปคีบไม้ข้างนอกครับผม ขึ้นหกล้อ ตอนผ่านหนึ่งแปลงครับผมตอน ตอนออกจากสวนผ่านหนึ่งแปลง กว่าจะถึงถนนแดง รถคีบเก่าๆ ช้านิดหน่อยครับผมเดิน หนึ่งเที่ยวก็ใช้เวลาประมาณ เที่ยวตอนก็เที่ยวละชั่วโมงครับผมสองเที่ยวตอนหนึ่งดำก็ประมาณ สองชั่วโมงโดยเฉลี่ย วันก่อนฝนตกบวมครับผม วิ่งไม่รอดแมคโครต้องดันท้าย ดินเหลวมากครับผมตรงนี้ ล้มไม้แล้วฝนตก ตอนนี้พอเริ่ม แห้งเริ่ม จะวิ่งสะดวกหน่อยครับผม วันก่อนต้องดึงกับแมคโคร โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู คีบขึ้นหกล้อกันครับผม ผ่านหนึ่งแปลงครับก็ถึงถนนแดงครับผมข้างหน้า นี่เป็นแปลงที่เราผ่านสวนเขา แปลงไม้ของเราจะอยู่ข้างในครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงข้างนอกครับผม ต้องคีบลงจากรถตอนครับผม เพื่อมาขึ้นหกล้อ ทำงานช้าก็เพราะว่าเรา ทำงาน สองรอบครับผม ถ้าว่ารถเข้าถึงในแปลงก็ จะสะดวกจะเร็วครับผม พอถนนมันทางมันบวมวิ่งไม่ได้ก็ต้องตอนกับ รถไถครับผม เพื่อมาขึ้นข้างนอก วันหนึ่งก็ประมาณสี่ดำครับผมเที่ยวได้วันสี่เที่ยว ก็ถือว่ายังโอเคครับผมทีมงานยัง ร่วมด้วยช่วยกันยังร่วมมือกันดี ยัง ได้วันสี่ดำ บางวันก็มีห้าห้าดำ ลงมาบ้าง แต่ว่าไม้มันแห้งครับผมเพราะเราทำงานสองรอบ มันช้า คีบบนรถตอนมันก็จะคีบยากกว่าที่ว่ากองอยู่ข้างล่างด้วย ไม้หนึ่งเที่ยวทำงานสองรอบ ไม้ก็เริ่มแห้งแล้ว บางทีมันก็มีส่วนที่ว่าถ้าว่าน้ำหนักเราอาจจะ ขาด ไม่ถึงเป้าที่เราประเมินไว้ ขาดห้าตันสิบตันก็มีส่วนครับผม ไม้ที่ว่าล้มแล้วก็ตัด วันต่อวันน้ำหนักจะดีครับผมมัน ไม่ทันแห้ง ไม้ไม่ทันคายน้ำครับผม งานของเช้าก็ประมาณนี้ครับผมที่ ลงจากรถไถก็ขึ้นหกล้อ น้ำมันก็กินเยอะครับผมค่าใช้จ่ายบ้านค่าใช้จ่ายเพิ่ม รถไถก็เฉลี่ยวันละห้าร้อยคนขับอีกห้าร้อยก็รถไถ ก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มหนึ่งวันละหนึ่งพันบาท ค่าจุดล้อต่างหาก ไม่ได้คิดค่าจุดล้อครับผมเฉพาะค่าใช้จ่าย หลักๆก็ประมาณค่าใช้จ่ายรถไถเพิ่มไปวันละหนึ่งพัน ไม้จากที่ว่าไม่ได้ตอนกับไม้ได้ตอนออกจากแปลง แมคโครก็จาก คีบในแปลงวันประมาณ พันพันห้า พอได้ตอนก็บางวันก็สองพันห้าบางวันก็สามพันครับผม แล้วแต่วันได้สี่เที่ยวห้าเที่ยวครับผม ค่าใช้จ่ายของแมคโครครับผมค่าใช้จ่ายบาน ค่าใช้จ่ายเพิ่มงานออกช้า มันออกเป็นต้นทุนหมดเลยครับผมการทำไม้ยาง เดี๋ยวผมวางบินผมก็จะสรุป ท้ายคลิปอีกทีครับผมว่าแปลงนี้ น้ำหนักประเมินไว้ ตรงเป้าไหมหรือว่าขาดเหลือยังไงครับผม ตอนนี้ไม้ท่อนยังเหลืออยู่ประมาณสี่ลำก็ ใกล้จะเสร็จครับผม พรุ่งนี้อีกวันก็ หมดแปลงเพราะว่าผม จะทุบไม้ปูนด้วยช่วงเย็นๆครับผม มีไม้ท่อนโรงงานประมาณหกโมงเย็น ขึ้นก็อาจจะส่งไม่ทันเที่ยวตอนเย็น แต่ทางไม้ปูนก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อย่างนี้ก็ผมที่ ไม้ลงจาก รถไถขึ้นหกล้อ เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปอีกทีครับผม น้ำหนัก ครับผมทุกคน วันนี้ก็ได้สรุป น้ำหนักไม้ท่อนครับผม ในแปลงที่ประเมินสองร้อยตันวันก่อน ยอดวางบินก็น้ำหนักก็ สองร้อยตันแต่ว่ามันมีไม้แปลงเก่าอยู่หนึ่งเที่ยวครับผม เที่ยวแรกเลยครับผมวันที่ยี่สิบสามเป็นไม้แปลงเก่า ไม้ค้างแปลงเก่านะครับสิบสองตัน แปลงนี้ไม้ท่อน ออกมาก็ใกล้เคียงครับ สองร้อยตันลบออกสิบสองก็ร้อยแปดสิบแปดตัน ขาดเคลื่อนไปนิดหน่อยครับผม จากที่ต้นคลิปวันก่อน ที่ได้ ล้มไม้แล้วผมได้ประเมินน้ำหนักไม้ท่อนในแปลง นี่ครับเริ่มตัดไม้วันที่ยี่สิบหกนะครับแปลงนี้ ถึงวันที่สาม ยี่สิบเอ็ดเที่ยวครับผม แต่เที่ยววันที่ยี่สิบสามเป็นของแปลงเก่าสิบสองตัน ถือว่าใกล้เคียงครับ ขาดเคลื่อนนิดหน่อยขาดเคลื่อนไป